โควิดทำให้แม่หมดตัว ลูกน้องแม่ทุกคนต้องได้ แต่แม่ไม่ได้ไม่เป็นไร ที่เรื่องค่าปูแม่ไม่ทิ้งนะ แม่ยังเป็นหนี้เขาอยู่ เจ็ดพัน บาท ยังไงแม่ก็ขอโทษขอโพย คนที่แม่เป็นหนี้เป็นสินเขาค่าปู เดี๋ยวแม่คืนให้ ขอโอกาสแม่อีกนิดเดียว แม่ไม่อายแล้วค่ะลูก ความอายแม่ไม่มี แต่ถ้าเป็นความจริงแม่จะทำหน้าที่ค่ะ ลอง มันสถานที่มันลื่นแม่ด้วย ยำเคาะกระมังแตก
คือเปิดร้านมานานแล้วหรือยัง
ก็สองปีค่ะ วันที่แม่ยังไม่ได้มีตำแหน่งฉายายำซาดิสนี้ วันนั้นแม่เก็บปูดาว ปูดาวตัวสิบบาท แล้วก็มีน้ำจิ้มอยู่ในตู้เย็นมะม่วงประมาณสามสิบลูก วันนั้นบังเอิญมีงานวัดประมาณห้าวัน แม่ก็เอามาทำอะไรก็ไม่รู้มันอะไรเกิดขึ้นไม่รู้ค่ะ วันนั้นแม่ยำได้ สี่พัน บาท แล้วบังเอิญวันที่สองขายดีขึ้นอีกค่ะ แม่มีอารมณ์การยำของมันมาเองค่ะ จากเริ่มวันที่สองแม่ก็ขายของดีขึ้น หลังจากวันสุดท้ายแม่ได้เงินถึง เจ็ดพัน บาท มารู้อีกทีแม่เป็นคนดังแล้วนะอะไรมั่งเออแม่เป็นอย่างนี้แล้วนะ แม่ เอฟ ซี แล้วนะ แม่ไอดอลไอดอลคืออะไรแม่ไม่รู้จักใช่ไหมเคาะตั้งแต่สี่โมงเย็นไปถึงตีสองค่ะ จนเคาะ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 ไปเรื่อยๆเคาะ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 จนกระมังแตกค่ะ ลูกค้าก็เริ่มชอบ ไม่รู้ว่าลูกชอบแม่ก็จัดให้อ่ะ แตกแล้วคือต้องไปให้ดีที่สุดเลยตอนนี้ ลูกชอบเนี่ยเดินหน้าต่อไปค่ะ แล้วก็คือหนึ่งความอร่อยเนี่ยต้องเป็นหนึ่ง น้ำยำของแม่เนี่ยเป็นสูตรโบราณ เป็นน้ำยำน้ำปลาหวาน ในนี้ก็จะมีน้ำกระเทียมดอง แล้วก็น้ำตาลปลี๊บ จะมีเครื่องปรุงก็คือพริกสดพริกขี้หนู ห้าอย่าง มีพริกหลากหลาย ความสวยงาม ความเสน่ห์ แล้วก็คือปรับปรุงก็คือรสชาติเนี่ยอยู่ที่อารมณ์ของแม่ ที่จะต้องให้มันเป็นสิ่งที่แม่ต้องการ น้ำยำเนี่ยแม่ไม่ได้ใส่พวกของเปรี้ยวลงไปนะคะ เวลาลูกแม่ทานเนี่ยท้องไม่อืด ท้องไม่เสีย เมนูมาแล้วต้องจัด ถ้าสายโหดคือยำซาดิสค่ะ แต่ถ้าหลักๆที่ทานก็คือยำปูม้า ชอบมากที่สุดคือยำปูม้ากับยำข้าวโพดแล้วก็ยำบ้านนอกค่ะ ก็ความนัวความแซ่บเนี่ยมันไม่เหมือนกัน รสชาติแตกต่างกัน จัดจ้านที่สุดคือยำข้าวโพด เปรี้ยวหวานกลมกล่อม แล้วก็ยำที่โหดที่สุดคือยำปูม้า เผ็ดจัดจ้าน อันนี้แม่จะยำโชว์นิดหน่อยนะคะ เอาแม่ขอโชว์ลูกหน่อยนึงนะคะ ก็ลูกแม่ก็ต้องดูวิวเนาะ นั่นนั่น แม่อาจจะไม่มากนะลูกนะ แล้วก็คนแก่ ค่ะ
มีพลังมากค่ะ
เคล็ดลับของคุณแม่คือใส่ใจแล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดมาถึงตรงนี้รสชาติยังไงก็ทำให้ได้เหมือนหัวใจแม่ต้องทำไม่เคยชิมไม่เคยอะไรทั้งนั้นนอกจากดมถ้าดมปุ๊บรู้สึกว่าใช่แม่ถึงยกให้ลูกค่ะแต่ถ้าดมไม่ใช่แม่ก็จะคือแค่ตรงนี้ไม่ให้
แม่เคยไปอ่านดราม่าในแต่ละคลิปวิดีโอ
ไม่ แต่ได้รับรู้
แม่ไม่เสียใจใช่ไหม
ไม่ เพราะว่ามันเป็นเป็นความจริงฟังแม่นะการยำลูกแม่น่ะคือโชว์แล้วลูกแม่มาแต่ละคนเนี่ยมาร้อยคนหมื่นคนก็ต้องโชว์หมื่นคนค่ะลูกแม่บางทีแม่เหนื่อยกันนั่นอ่ะมันก็ต้องมีมั่งทำให้ลูกแม่หัวเราะมั่งอะไรมั่งบางทียำโชว์มากๆอ่ะบางทีมันก็มะม่วงมันก็หล่นอ่าบางทีแม่ก็ทำมุกมั่งทำให้ลูกแม่มีความสุขขำมั่งกิ๊กมั่งอะไรอย่างเงี้ยทำให้มันมีความสุขอ่ะลูกแม่ถ้าลูกไม่พูดถึงแม่แม่จะเป็นแม่เหรออ่าแม่ได้ยินมานะคะข้อยำเขาก็มังเรียกผีเหรอเอ๊ะถ้าแม่ไม่ยำแม่ก็ขายไม่ได้จากห้าพันกลายเป็นหมื่นหนึ่งก็ไม่ได้ถ้าสองหมื่นแม่ต้องเคาะ แล้วหนูไม่เอาเหรอค่าที่สองหมื่นค่าไฟค่าหม้อไฟค่าลูกน้องแม่หัวละห้าร้อยลูกน้องแม่แต่ละคนอย่างน้อยห้าคนแล้วถ้าแม่ไม่ทำตรงนี้ลูกแม่ไม่การันตีกับแม่ไม่ไม่ใช่เจ๊แดงยำซาดิสไม่ใช่ตัวจริงไม่เอาต้องเป็นตัวจริงค่ะบางคนบินมาจากต่างประเทศบางคนมาจากทางไกลเพื่อมาหาแม่แม่ไม่รู้ว่าสื่อคนไหนจะยังไงชอบแม่รักแม่ยังไงแม่ไม่ทราบแต่รู้อย่างเดียวว่าแม่ถอยไม่ได้แล้วต้องเดินหน้าต่อไปลุกขึ้นสู้ต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดีแม่พูดด้วยใจ ตัวเล็กน้ำท่วม ลูกมาดูแม่นอนเนี่ย
อ๋อคุณแม่อยู่ที่นี่เลย
ใช่แม่นอนน้ำท่วมคุณแม่นอนยังไงก็ได้นะเอาถ่ายแม่อนุญาต คุณแม่แดงยำซาดิสตัวจริงของลูกมองใครเขาว่าแม่รวย เพราะแม่ทำให้ของลูกแม่อิ่มไง แม่หนูขาไม่ค่อยดีนะลูกนะแม่เป็นโปลิโอค่ะอันนี้แม่สัมภาษณ์ให้ลูกตรงๆเลยแต่แม่ไม่เคยมองตัวแม่เป็นอย่างนั้นนะแม่คือแม่แม่กำลังใจลูกไงแต่แรกแม่ก็คิดว่าแม่อยากทิ้งงานตรงนี้แม่ไม่อยากเป็นแม่แดงยำซาดิสแม่อยากเป็นแม่ค้าขายไข่เต่าเหมือนเดิมแต่ลูกๆมาหาแม่ด้วยความรักขอบคุณมากค่ะดีใจนะคะแม่รู้สึกว่าถ้าเกิดแม่ทำอะไรผิดพลาดไปแม่ก็จะกลายเป็นสื่อกลายเป็นสิ่งที่ไม่ดีอีก เริ่มต้นเลขหนึ่งล้มแล้วลูกแม่ลุก พูดตรงๆเลยนะลูกรักไอ้เรื่องแบบเนี้ยเคยล้มเคยน้อยใจเคยท้อไม่มีตังค์แต่คนที่ทุกข์กับเรามีเยอะตอนที่แม่โควิดอ่ะก่อนโควิดอ่ะมีลูกน้องห้าหกเจ็ดคนมีเครดิตที่ดีๆแล้วแม่ก็มาล้มละลายโควิดหลังโควิดปุ๊บแม่เหลือเงินห้าร้อยบาทมาทำขนมไข่เต่าที่ปทุมสายในแล้วทุกคนก็ไม่ยอมรับแม่ลูกๆเนี่ยทำไมแม่มาขายอย่างนี้มันไม่ใช่แม่แล้วทำไงได้แม่ไม่มีตังค์แต่แม่ตอบลูกได้ไหมแม่ก็ได้ไปกู้เงินบังค่ะร้อยละยี่สิบบาทแล้วแม่ก็มาซื้อของจากน้อยเป็นมากจากมากเป็นน้อยแล้วแม่ก็อย่าดูถูกตัวเองสู้สิ่งที่แม่ได้ทำก็คือทำต่อไปอย่าน้อยใจและอย่าทำร้ายตัวเอง สู้ลูก แล้วไม่ร้องไห้ แต่บางครั้งก็คนเนาะแม่จะเชื่อหัวใจลูกที่มาหาแม่เนี่ยทำให้แม่ขนลุก แล้วก็ทำให้แม่สู้ต่อไปแล้วแม่ก็จะเป็นแม่แดงยำซาดิสต่อไป